การทำงานของภาครัฐมีความสำคัญอย่างมากนะคะคุณผู้ชมถ้าสามารถเชื่อมโยงข้อมูลแล้วนำไปสู่การช่วยเหลือประชาชนการลดเหตุด่วนเหตุร้ายต่างๆได้ก็น่าจะทำให้เกิดประโยชน์กับภาคประชาชนเหล่านี้มีความหมายอย่างไรคิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชค่ะถ้าพูดถึงความสามารถของภาครัฐเพื่อที่จะช่วยลดอุบัติเหตุลดความเสี่ยงต่างๆเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรคะอาจารย์
จริงๆยังไม่มีศัพท์เรียกนะครับขอเรียกเป็นภาษาไทยนะครับเรียกว่าเป็น รัฐาพยากรณ์ตัดตอนเหตุร้ายครับรัฐาพยากรณ์ก็คือรัฐที่สามารถพยากรณ์เหตุการณ์ไม่ดีล่วงหน้าได้นะครับตรงนี้ก็น่าจะตรงข้ามกับรัฐาธิปัตย์อัตคัดสติปัญญาครับ
ค่ะหมายความว่าก็คือความสามารถของภาครัฐในการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็คาดการณ์สถานการณ์ร้ายๆที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับแล้วก็มีปรากฏการณ์ที่รัฐของประเทศต่างๆนะครับพัฒนาไปเยอะมากนะครับอย่างที่ Deloitte นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษานะครับได้ทำนายแนวโน้มของรัฐบาลในปี สองพันยี่สิบ นี้ครับโดยบอกว่าจะมีรัฐบาลหลายประเทศมากเอา ไอ ที คือเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้มากขึ้นและที่สำคัญช่วงหลังๆก็คือเอาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นะครับมาช่วยทำงานภาครัฐด้วยนะครับเอาพฤติกรรมศาสตร์นะครับทำให้ภาครัฐรู้จิตวิทยาประชาชนเวลาจะช่วยประชาชนก็จะได้สามารถช่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพครับซึ่งวันหลังจะขอมาเล่าสู่กันฟังแต่วันนี้ขอพูดถึงเรื่องรัฐาพยากรณ์คือใช้ Data Analytics นะครับทำ prediction มองไปข้างหน้าว่าอาจจะเกิดเหตุร้ายอาจจะเกิดปัญหาอาจจะเกิดภัยพิบัติที่จุดไหนจะได้เข้าไปป้องกันไปตัดตอนซะก่อนปัญหาจะได้ไม่เกิดครับ
ที่ทำสำเร็จอย่างเช่นประเทศไหนบ้างคะอาจารย์
มีตัวอย่างมากมายเลยนะครับแต่ขอยกตัวอย่างบางตัวนะครับเช่นที่อังกฤษนะครับก็เอาระบบรัฐาพยากรณ์นี่นะครับมาช่วยป้องกันประชาชนหนีภาษีครับหลบเลี่ยงภาษีต่างๆก็ทำให้รัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับสหรัฐอเมริกานะครับเอารัฐาพยากรณ์นี้ไปตรวจร้านอาหารว่าร้านไหนอาจจะมีปัญหานะครับจุดไหนอาจจะมีความเสี่ยงที่จะถูกไฟไหม้นะครับหรือสิงคโปร์ครับไปตรวจว่าจุดไหนอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางอากาศได้จะได้ป้องกันในล่วงหน้าครับประเด็นของเรื่องนี้นะครับก็คือหากรัฐมีขีดความสามารถต่ำนะครับเหตุการณ์ร้ายๆผ่านไปยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นครั้งต่อไป ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งวัวหายล้อมคอกครับเพราะมันจะเกิดขึ้นซ้ำอีกแต่ถ้าเกิดเป็นรัฐของประเทศที่เก่งที่ smart นะครับจะรู้ก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายปัญหานั้นไม่ต้องเกิดขึ้นเพราะว่าถูกตัดตอนไปเรียบร้อยแล้วครับ
กรณีอุบัติเหตุนี่ก็ช่วยได้เหรอคะอาจารย์
ครับช่วยได้เยอะเลยครับมีตัวอย่างของเขตซัสเซ็กซ์ตะวันออกของอังกฤษนะครับซึ่งเป็นเขตที่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนบ่อยมากอย่างที่ปรากฏเป็นภาพเนี่ยครับเป็นเขตที่อุบัติเหตุ เกิดขึ้นมากกว่าส่วนอื่นๆของประเทศอังกฤษครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐนะครับก็ใช้ข้อมูลนะครับมาวิเคราะห์มาระบุจุดเสี่ยงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอุบัติเหตุมากมายไปกว่านี้อีกครับการศึกษาก็จะพบว่า ไม่ใช่คนข้างนอกนะครับที่มาขับรถและทำให้เกิดปัญหากลายเป็นคนในเขตเองและสาเหตุปัญหามักจะเกิดขึ้นจากการขับรถเร็วกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดให้ครับพอสามารถวิเคราะห์ปัญหาระบุจุดเสี่ยงได้นะครับก็สามารถเอาข้อมูลนี้มาเพิ่มการปรับคนที่ขับรถเร็วนะครับทำให้การขับรถเร็วนะครับลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและลดคดีต่างๆที่ต้องส่งฟ้องร้องศาลครับนี่คือตัวอย่างของการใช้รัฐฏาพยากรณ์ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่แล้วมาป้องกันการเกิดปัญหาได้ครับกรณีนี้ขอเล่าการเกิดไฟไหม้นะครับในเขตเมืองก่อนนะครับในเมืองนะครับก็จะมีอาคารพาณิชย์ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือในแอตแลนตานะครับซึ่งเป็นเมืองในรัฐจอร์เจียในสหรัฐอเมริกานะครับก็ใช้ระบบเรียกว่าระบบ Firebird นะครับเป็นระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับรัฐฏาพยากรณ์เนี่ยก็จะเอาข้อมูลมาลงแผนที่ครับแล้วก็บอกว่าจุดไหนนะครับมีปัจจัยที่สำคัญอะไรจุดไหนมีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะปกติแล้วพอเกิดอาคารพาณิชย์มากมายขนาดนี้เจ้าหน้าที่ของเมืองไม่สามารถเดินไปตรวจทุกที่ทุกที่ได้ก็ควรจะต้องระบุจุดเสี่ยงออกมาผลการพัฒนาระบบมาก็พบว่าทายจุดเสี่ยงณวันนี้นะครับได้ถูกประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ลดการใช้ทรัพยากรของรัฐนะครับทำให้เวลาไปตรวจนั้นมีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นครับและถ้าเกิดพัฒนาต่อไปความถูกต้องก็จะยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นป้องกันเหตุร้ายป้องกันอัคคีภัยได้ดีขึ้นด้วยครับ
อย่างนี้ที่เรียกว่าตัดตอนเหตุร้ายได้จริงๆนะคะแล้วจะนำมาปรับใช้ในไทยได้อย่างไรบ้างคะ
ครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำข้อมูลแบบนี้ได้ก็จะกลับไปเรื่องที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับคือภาครัฐจะต้องมีการเชื่อมข้อมูลระหว่างกันอย่างระบบของเมืองแอตแลนตาเพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัยนี้นะครับจะใช้ฐานข้อมูลแปดฐานข้อมูลครับเช่นใช้ฐานข้อมูลแผนที่นะครับและฐานข้อมูลสถิติในอดีตว่าที่ไหนเกิดไฟไหม้บ่อย ไปดูว่าที่ไหนนะครับได้รับใบอนุญาตจำหน่ายสิ่งที่ไวไฟก็แปลว่าจุดนี้มีจุดเสี่ยงนะครับที่ไหนเป็นจุดที่ขายเหล้าได้ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเกิดคนเสพสุราจนมึนเมานะครับต่างๆเหล่านี้ครับดูข้อมูลจากทุกแหล่งแล้วมาใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ครับในการวิเคราะห์ก็จะสามารถระบุจุดเสี่ยงเหมือนกับที่เราเห็นในแผนที่เมื่อสักครู่นี้ได้ก็เข้าไปป้องกันได้ครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมข้อมูลเข้าด้วยกันจึงจะสามารถทำให้ทำนายได้ถูกต้องครับการที่ประเทศไทยจะทำแบบนี้ได้ก็แปลว่าหน่วยงานภาครัฐทั้งกระทรวงมหาดไทยทั้งเทศบาลและกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างๆต้องเชื่อมข้อมูลเข้าด้วยกันเป็นถังข้อมูลขนาดใหญ่ครับจึงจะสามารถทายถูกได้ถ้าใช้ข้อมูลเฉพาะบางหน่วยงานก็ไม่สามารถระบุจุดเสี่ยงได้อย่างถูกต้องครับ
ก็คือกลับมาโจทย์เดิมเรื่องของการเชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างกันของหน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะโดยรวมค่ะรัฐไทยเองก็คงจะต้องทำอะไรอีกเยอะเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับรัฐไทยจริงๆก็ค่อยๆคลืบคลานมาพอสมควรนะครับก็ยังสามารถไปต่อได้นะครับแต่ให้นึกไว้ว่ารัฐที่มีขีดความสามารถสูงนะครับไม่ใช่รอให้เกิดปัญหาแต่สามารถทำนายปัญหาและแก้ได้แต่ถ้าเป็นรัฐที่มีขีดความสามารถต่ำนะครับเกิดปัญหาไปแล้วยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยแล้วมันก็จะเกิดซ้ำครับอย่างกรณีประเทศไทยถ้าเกิดไปดูเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับเราก็จะพบว่าเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกก็คงต้องมีเครื่องหมายคำถามตัวโตๆครับว่า เรามีระบบการเก็บและการใช้ข้อมูลการเชื่อมข้อมูลอย่างไร จึงไม่สามารถ ทำนายจุดเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนและไปป้องกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับรัฐไทยต้องรู้จักเก็บข้อมูลเพื่อบริการประชาชนและทำหน้าที่ของตัวเองอย่าง smart smart ครับ
เอาละค่ะนั่นก็คือความสามารถที่พัฒนาได้นะคะสำหรับความเป็นรัฐฏาพยากรณ์เพื่อตัดตอนเหตุร้ายไม่ให้เกิดขึ้นกับประชาชนค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ